กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจังทะลวง แองจัง
สายฟรีวันที่ ห้า ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันที่ ห้า ของเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบสี่ ครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ลุ้นมากๆ ก็เพราะว่าไอ้ตั๋วแดงเนี่ยที่มันอยู่ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยครับมันจะทันไหม เหลืออีกแค่ สอง วันนะครับ ตั๋วแดง rate สองร้อยยี่สิบ ใบเปิดได้ปู่บอมเนี่ยก็จะไปแล้ว แต่เราเปิดได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบเหลือจะเชื่อ แล้วก็ตั๋วตอนนี้มีอยู่ที่ตัว สิบสี่ ใบ ดูยังไงมันทันวะ สองร้อยยี่สิบ ใบนี่คือขาดเยอะมากอะขาด ห้าสิบ ใบอะครับ ทีนี้เอ่อตั๋วที่เราเคยคำนวณกันเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้ที่เราเล่นน่ะมันเป็นสายพระคัมภีร์ไง เวลาเราเติมทัดอะไรพวกนี้ด้วยอะเอ้ยเติมฟุเนี่ย เติมฟุอันนี้นะครับ สามสิบเก้า บาทก็ได้ สิบ ตั๋วแดง มันก็เลยทำให้ได้ไวหรือเปล่า มันเลยก็ดูได้ง่ายครับ แต่เซิร์ฟเวอร์นี้ฟรีจัดๆ เสี่ยงที่จะไม่ทันเหมือนกัน แต่พี่ก็คิดไว้แล้วว่า เอาวะ ถึงแม้ตั๋วดำเราจะน้อย แต่เราก็ได้ความเพลิดเพลินในการเล่นปู่บอมจะได้มีคอใช้ด้วย พี่ก็เลยเก็บเพชรไว้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชรนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ตั๋วดำ จะจากเราไปแล้ว รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปด บาท เติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า ยี่สิบห้า บาท พร้อมแบงค์เขียว หนึ่ง แบงค์ ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เราจะจ่ายขั้นเทพแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเท่านั้น จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
ตั๋วดำนับเวลาถอยหลังครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าใครมีเพชรเหลือเนี่ย แล้วก็ไม่เอาตั๋วแดงก็จัดได้นะครับ แต่พี่เนี่ยว่าจะยอมตัดใจจากตั๋วแดงจากตั๋วดำ สามสิบหก อันนี้เฮ้ยรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันเสียสิทธิ์ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะสายฟรีเนี่ยมันต้องคิดคิดแบบให้รอบคอบนะครับ ถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยเราได้สิบใบเองอะน้อยมากนะ แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าสมมุติเราได้สุ่มตัว ยู อาร์ สักตัวก่อนการันตี เราก็ทบไปเรื่อยทำให้ได้ตัว ยู อาร์ ไวขึ้นครับ แต่เราอยากได้ปู่บอมอะถ้างั้นไม่มีคอใช้เลยนะ เพราะว่าแผนเราก็คือเราจะไม่เอาจักรพรรดิเด็ก return กลางเดือนเมษา แต่ว่าเราจะเอาราชาทะเลอีกาสนายในวันที่หนึ่งเมษาที่กำลังจะเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาวะ ตัดใจเซิร์ฟเวอร์นี้สายฟรีขอลุยไปที่ตั๋วแดงครับนะฮะ แล้วมันมีตั๋วแดงขายอีกไหม อ่า มีราคาถูกอันนี้ถูกแล้วเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบแปด เพชร โอ้โห แล้วที่เหลือไม่มีแล้วครับ จะพยายามเก็บให้ทันแล้วกัน เพราะว่าแต่ละวันที่มันให้มาเนี่ย วันนี้วันที่ห้าแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว มีกี่อัน สี่ ห้า หก ตั๋วแดงหกตั๋วก็ยังไม่พอน้อยจัด เอ้ยนี่มันเสี่ยงแล้วนะ อย่างนี้ต้องเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อที่จะไปเอ่อเอาตั๋วแดงให้ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยวงล้อวันนี้หมุนเจ็ดครั้งเอาเพชรรัวๆครับ ขอเอาปู่บอมแล้วกันนะ ขอฉีกตำรา แต่ถ้าใครแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากคิดสั้นแบบพี่นะ แนะนำว่าให้เอา ตั๋วดำดีที่สุด เพราะเล่นได้ยาวๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคอใช้ในตอนนี้ โฆษณาแม่งก็ดูไม่ได้ ต้องรีเกมอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดหมุนเนี่ยเอาเพชรแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ฮะช็อกโกแลตวันนี้กดถึงเก้าสิบ แค่ครั้งเดียว <laughs> เพชรไม่มีแล้วเก็บไว้ก่อน แล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไปสองครั้งครับ เพราะว่าลงดันหาของม่วงเพิ่มเติมนะครับ แต่พลังเราก็ไม่ได้ไปไกลมากเท่าไหร่ครับ อันดับเมื่อวาน แปดสิบ ใช่ไหม วันนี้อันดับตกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของซาบะพลังลบ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นมาแสนกว่าๆเท่านั้น เอ้ยหมื่นกว่าๆนะฮะ เพราะว่าแค่ของเมื่อวานน่ะของที่ทัดเราใส่มันก็เหมือนของทั้งหมดอยู่แล้วอะของเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ดีได้เท่านี้แหละ ก็เดี๋ยวรอสุ่มและได้โจมตีความไวมาใส่เพิ่มเติม มีของเอ่อจิงโจ้จิงโจ้ของจีนอสได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเกลือของป้องกันเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ไม่ได้อะไรแล้ว ก็เนี่ยรออีกทีก็คือ เลเวลห้าสิบลงของม่วงนะครับ หลังจากนี้เนี่ยพี่จะดองกระป๋องม่วงไว้ละเลเวลห้าสิบค่อยลงตอนนี้ดองได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดกระป๋องม่วงครับห้าสิบก็ยังคงเป็นของม่วงนะ แต่เราอยากจะมาเติมให้มันเต็ม จากนั้นเนี่ยพอเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยมันถึงจะมีของทองเข้ามานะครับ ใครส่งจดหมายมาเยอะ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยเอ่อรอตบกิกี้ส่งมาให้ขอบคุณครับน้องใจ และเศษเนี่ยเรายังขอเป็นจีนอสอยู่เลยอะนะฮะเพราะว่ากฎของเป็ดกิวเป็ดเนี่ยมันบอกให้เอาเอาเศษจีนอสเราก็ขอทุกวันแต่คนอื่นเห็นขอทัดอยู่นะสภาพ วันนี้ก็มีเช็คอินขอพร อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดขอพรสองใบจากตั๋วดำครับ เฮ้ย และได้นี่ ได้ รูปชุดเสื้อกั๊กสูตรนะครับ ไว้เพิ่ม status นะ มีอะไรอีกกดนี้ละกัน กดเปิดเสียงเซมซี วันนี้จะได้ของอะไรได้รูปเกรวินใจเกเร แล้วก็การ์ดฮีโร่พิเศษขั้นต่ำนะ เดี๋ยวไปสอนอันว่ามันคืออะไร เนี่ยครับ เราปลดล็อกไอ้นี่มาละ พิเศษนะครับ ก็คือเวลาเราลงดันเนี่ย แล้วเราเอาพวกสมุด เอาพวกสายต่างๆเนี่ยมาอัพ จะทำให้ status ของตัวละครนั้นๆเนี่ยไปแรงมากยิ่งขึ้น ตีแรงเลือดเยอะ หรือว่ามีไม่ย่อท้อในขั้นสูงๆนะครับ ไอ้พวกหนังสือแล้วของอัพเอาจากไหน เอาจากดันนี้ ซึ่งมันเป็นดันที่ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะ น้องจะต้องอย่าลืมว่ามาเล่นทุกวันนะครับ ท้าสู้พิเศษ จะแบ่งออกเป็นสายฮีโร่ สายปีศาจ แล้วก็สายอื่นๆ หรือว่าสายทั่วไปนะครับ ตอนนี้ เราเล่นทัตสึมากิอยู่ก็เลยต้องเล่นผ่านด่านฮีโร่แต่ละวันมันจะให้ตั๋วมาห้าใบพอผ่านด่านปั๊บก็จะได้ของตามเนี้ยเอาไปใช้อัพตัวน้องชายเล่นไม่ยากนะครับเลือกสายเอาใครเน้นสายปีศาจก็มาสายปีศาจหรือว่าอื่นๆอย่างพวกโซนิกพวกบอมซูริลพวกเนี้ยก็มาสายอื่นๆนะวันนี้พี่ได้เลเวลสี่สิบสองว่ะเฉลี่ยแล้วเนี่ยสายฟรีนะครับตั้งแต่เมื่อวานสี่สิบใช่ไหมวันนี้สี่สิบสองก็ได้ประมาณเลเวลกว่าๆนะฮะได้แค่นี้เองในขณะที่สายพระคัมภีร์เนี่ยน่าจะไปไกลแล้วเดี๋ยวดูเลเวลของคนในเซิร์ฟเวอร์อย่างที่หนึ่งลิลินไปสี่สิบแปดครับคุณพ่อมือใหม่ที่สอง สี่สิบเจ็ด ซี ยู สี่สิบเจ็ด เออส่วนใหญ่สี่สิบเจ็ดกันหมดสี่สิบหก สี่สิบห้าเราสี่สิบสองเหลียวจะโดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆแต่พอเลเวลประมาณ แปดสิบ เก้าสิบอะเลเวลจะไม่ค่อยต่างแล้วเพราะว่าวงรอบของเลเวลมันสูงทำให้มัน status ไม่ต่างนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยค่อยสู้กันอีกทีหนึ่งตอนนี้เป็นกระสอบทรายยาวๆจัดๆแต่ก็ไม่กระสอบซะทีเดียวนะครับทัดผมมาของม่วงแรงๆเต็มตัวน้องอย่าหาเรื่องผิดคน <laughs> มันมีแพ็คของเกวินมาขายนะครับก็คือได้ตัวเกรวินใจเกเรมาเตะ stun โดยไม่ใช้ลูกไฟถามว่าคุ้มไหมพี่มองว่าไม่คุ้มนะ สองพันแปดร้อย บาทมันเกือบได้ตัว ยู อาร์ ตัวหนึ่งเลยอะหรือว่าใครดวงดีๆเนี่ยได้ตัว ยู อาร์ ไปเลยครับอันเนี้ยปล่อยข้ามนะฮะแต่ถ้าคิดจะเติมเติมเงินกับขั้นเทพครับโหน่งชายมีอะไรบ้างกิจกรรมที่อัปเดตมาซอมบี้แมนตาเชิญเฉพาะอาวุธเฉพาะซอมบี้แมนคือหมวกกดใช้ไปดิเนี่ยรูปชุดสูทเปิดชุดสูทไปเลยเปิดภาพหนึ่งเนี่ย status เด้งมาสองร้อยกว่าใช้ยังไงหมดวะเยอะไปมั้งเนี่ยแล้วต้องหาเพิ่มนะปลดไปแค่ใบเดียวเพิ่มมาสองร้อยเยอะตายละตัวดำเราตอนนี้มีสี่สิบสามใบถือว่าใช้ได้ถือว่าเยอะอยู่ อ้อตัวดำรอบนี้สามสิบหกใบที่พี่ไม่เอาอ่ะถ้าไม่เอาก็ทันราชาทะเลอีกาสนาอยู่ดีเพราะว่ามันได้หนึ่งร้อยใบใช่ไหมและเดี๋ยวมันจะได้จากกลางเดือนนี้ประมาณวันที่สิบสี่ตัวดำอีกรอบจะมานะครับจากนั้นเนี่ยต้นเดือนเมษาก็จะมีตัวดำอีกรอบหนึ่งแถมมีจากบาคุโกวันที่แปดที่เซิร์ฟเวอร์เปิดก็ทำให้เรามีตัวดำเกินหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วสบายสบายเชลเชลเจฟเจฟอะไรเนี่ยเป็นไงครับบิดไหมบิดทำไมครับเลเวลสี่สิบหกร้องไห้ทำไมเนี่ยพี่เลเวลสี่สิบสองเองไม่เห็นต้องร้องไห้เลยหึและสั่งสอนเลเวลสี่สิบหกให้ดูหน่อยว่าเลเวลน้อยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สายฟรีที่แท้ true มันโหดขนาดไหนน้องชายเราต่อให้เขาเปิดก่อนเลยครับแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเรามีทาซึมากิที่แข็งโหดตึงแล้วก็อันตรายทัดกิกี้จัดไปให้เขาดูว่าของแรงของทองมันเป็นยังไงเข้าที่หน้าหกเป้าหมายหายไปดิน้องหืมสู้เหรอคิดจะสู้กับพี่เหรอแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หน้าส่งเป้าหมายก็โอ้โหล่วงไปดิน้องรออะไรอยู่ล่ะเฮ้ยทัดเขาทัดเขาโหดว่ะและทัดเขาจะได้เปิดไหมฮะได้เปิดหน้าเราก่อนด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าทนก่อด้วยนะทัดซือมากี้ของราชาไม่ตายครับก็ขอเอาคืนดีเลื่อนหินทำลายฟ้าคืนไปฮะ ไหวหรือทัดเอาแล้วเอาแล้วไปฮิวกันอีกเราจะรอดไหมเนี่ยโดนเลื่อนหินทำลายฟ้าใส่มานี่คือการตัวตัวของทัตซึมาไก่โดนไป สองหมื่น สนามพลังยังรอดเอาคืนไปฮะเลเวลสี่สิบหกแล้วยังไงขอคิดที่ critical สม บูไหวหรือเปล่า โอ้กระสอบทรายจัดจัดรอตบกีกี้รอกี่วันตบกี่โมง สะใจ มาเรามาลุ้นตั๋วแดงกันต่อโอ้โหวันนี้เปิดได้น้อยจัดเปิดได้สิบใบ มันจะรอดไหมวะดูยังไงมันจะถึงสองร้อยยี่สิบตั๋วแดงวะเนี่ยดูยังไงก็ไม่ถึงครับแต่เราใจสู้ขอเป็นบ่อล่อเลยแล้วกันสิบใบนี้จัดมาได้แบบเบิ่มเบิ่มคือลือเพราะว่าเรามีลูกแก้วของบ่อล่อเพื่อที่จะทำ SSR บวกอยู่แล้วน้องชายมาเลยครับไซตานะเห็นอุกกาบาตดันนั้นก็มีกระตุกจิตกระชากใจมีค้างนะเห็นค้างกันไหมทุกคนแบบจะจะแล้วออกมาแบบใกล้โอ้โห เกลือไปแล้ว โอ้ได้ไหมเนี่ยได้ตัวอะไรเนี่ยกะโหลกของฉันแฮมเมอร์เฮดโอ้ โอ้ย นั่นเหลืออีกห้าสิบใบจะไปไหนจากไหนมาเปิดวะ เรียบร้อยไปแล้วฮะ และตั๋วแดงเนี่ย ตั๋วแดงมันอยู่อีกสองวันเท่านั้นเองอะ ดูสิ เนี่ย มันอยู่อีกสองวันแล้วเราขาดอีกประมาณห้าสิบเพราะว่าเธอจะเปิดนี่ต้องสองร้อยยี่สิบโอ้ยตายแล้วกู ตายแล้วกูโคม่าแล้วถ้าเกิดว่าเอาเพชรไปซื้อเท่าไหร่อ่ะ ถ้าตั๋วแดงสิบใบเท่าไหร่เอ่ย สิบใบสองพันสองเก็บ เก็บให้ได้ตอนนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วถ้าเกิดไม่ได้นี่คือจบนะครับน้องโอ้โหเปิดไปตั้งเยอะสภาพไม่ได้บอมนี่แย่เลยไอ้ด่านนี้ก็เล่นหมดแล้วด้วยยังไม่ผ่านยังไม่พออีกเหรอ ตั๋วแดงเราเก็บจากด่านพวกนี้ไปหมดแล้วอะครับโอ้โหจบจัด บอกเลยว่าพังเจ๊งเละจะไปเก็บยังไงทันวะนะอูดองยับยับเลยอามาเรียเอ้ย เอาพรุ่งนี้ได้เพชรอีกห้าร้อยก็ยังช่วยได้อยู่โอ้โหหัวจะปวด ยุ่งยากจัดเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคลิปครั้งนี้เป็นคลิปของวันที่สี่ครับตอนที่เราสุ่มตั๋วแดงแล้วก็ได้ตัว SSR สองตัวไก่แจ้มาเมื่อวานนี้คนดู สี่พันสามร้อย พี่ว่าโอเคแล้วถ้าใครยังไม่ดูช่วยดูย้อนหลังแล้วกดหัวใจกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเราจะตอบหนึ่งร้อยสองคอมเมนต์ทำไมเม้นเยอะจังวะ เม้นเยอะจัดจัดครับคูสนอฟบอกว่าฮาจัดภูริภูริรักกีกี้ภูริตัวที่สองด้วยไงคูสนอฟมันจะมาอะไรนักหนาวะน่ะพี่ครับแฟต SSR บวกกับ Atomic SSR บวกเอาอะไรดีครับเอาแฟตดีกว่านะพี่ครับราชาทะเล part สองหรือเอาเด็กกับราชาทะเลคนละตัวดีครับน้องราชาทะเล part สองก็แข็งโหดตึงอันตรายเหมือนกันนะ อุ้ยโอ้ยตัวอะไรอ๋อตอนตอนเปิดได้ภูรินะครับนาทีที่สิบเอ็ด จีนย่อแจกเมทัลไนท์ SSR บวกแล้วก็โกริบาส SSR บวกควรทำไหมครับในจีนย่อเหรอก็ควรทำนะเขาแจกแบบนั้นน่ะ หน้ากวนโอยมากครับหน้าพี่ทำอะไรวะดูดิ <laughs> แค่สงสัยทำหน้าปกติอะครับไม่เห็นกวนอะไรเลย part หนึ่งคืออะไรครับพี่กี้เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับ part หนึ่งก็คือการสุ่มไปรอบหนึ่งอะได้ตัวมาคือ part หนึ่งถ้าเกิดทำ part สองก็คือต้องสุ่มให้ได้หินได้ลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งมันทำให้มันเก่งขึ้น เอ่อสุดจัดมิเทดุนะโอ้โหครูชาวต่างชาติผมสุ่มได้ฟูบุกิผมใช้ดีไหมจัดไปเลยตัวมันไก่ไม่เหรอฟูบุกิ เอส อาร์ นะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วบิดเลย ยุง ยู อาร์ กับราชาเทลึก ยู อาร์ รอเอาตัวอะไรดีครับโอ้โหยังจะถามอีก ราชาทะเลอีกาสนายครับพี่ครับถ้าจะเอาเด็ก ยู อาร์ เจ็ดวันแรกเอาบอมหรือว่าเกียโรสเกียโรดีครับเอออะไรก็ได้ถ้าแบบนั้นนะเอาเด็ก ยู อาร์ ดีกว่าครับอืมเพราะว่าเราไม่เล่นอยู่แล้วตัวอื่นนะแต่ถ้าให้เลือกสองตัวว่าบอมกับเกียโรสเกียโรก็เอาบอมนะ พี่กี้ครับผมสุ่มให้ได้คิงในเซิร์ฟหกสามสี่ดีไหมครับก็จัดไปดิ นะสมเป็นลูกรักพี่กี้จริงๆพุลิเหรอ ผมอัดตั๋วดำไปยี่สิบใบตอนนี้มีหกสิบสี่ใบแล้วจะได้ ยู อาร์ สักตัวไหมครับนะเดี๋ยวมันมีแจกนี่ไงได้อยู่แล้ว นะได้สบายภูริรักกิกี้มากมาบ่อยจัด เกลือไปสิกิกี้แองเจิลทะลวงตูด ผมก็มีลูกแก้วโบรอสนะครับแต่ไม่มีตัวเหมือนกันเลยเดี๋ยวมันจะมีเพิ่ม rate เดือนหน้านะประมาณสงกรานต์ครับ rate โบรอสมา พี่ครับถ้าจะเอาราชาเทลึก ยู อาร์ แล้วมีตั๋วม่วงเนี่ยต้องเอาราชาเทลึก เอส อาร์ บวกไหมครับไม่ต้องนะครับใช้ร่างแรกธรรมดาก็ได้แล้วมันก็มีแจกตอนเราสุ่ม ผมได้หินแฟต เอส เอส อาร์ บวกกับหินอะตอมไก่จัดนะเอาแฟตดิ ลูกรักกิกี้นะ ตึงจัดเกกี้เอ้ยกิกี้หล่อลื่นหยอกหยอกครับเวอร์เกินครับพี่ของแท้น่ากลัวจงแองเจิลทะลวงนะอ๋อ title เข้าใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจด้วยไม่งั้นจะโดนแองเจิลทะลวงตูด ซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ ยังเล่นได้อยู่ไหมครับไม่เก่งขนาดนั้นแต่ว่าเอามาใส่ทีมแล้วรับดาบของโซนิกได้ ผมได้กาโร่ เอส เอส อาร์ บวกกับราชามาแต่ไม่มีราชา เอส เอส อาร์ และกาโร่ก็ไม่มีหินฮีโร่ครับเศร้ามากเออมันหายากอ่ะกลุ่มแชทยังว่างไหมครับว่างอยู่นะครับเอ่อทัก Facebook ของอามาเรียมาได้เลยนะผมเริ่มเล่นตอนนี้ทันไหมครับยังทันอยู่นะซื้อ ไอ ดี มาเถอะ ขอถามหน่อยครับพี่กี้ค่าพลังของผมประมาณหมื่นหนึ่งถือว่าได้ไหมครับโอ้โหน้อยจัดนะขอพี่ตบสักร้อยรอบให้มันหมั่นหายหมั่นมือ จัมเปอร์ขอบคุณสำหรับ Super Chat สี่สิบบาทด้วยนะครับบุคลากรคุณภาพของช่องพี่กี้พร้อมยังครับส่วนผมโคตรพร้อมเลยแฟต เอส เอส อาร์ บวกไม่ถึงสี่วันสุ่มได้ลูกแก้วราชาทะเลลึกยี่สิบสี่ใบขาดหินพัฒนาปีศาจหนึ่งอันก็ปลุกตื่นราชาทะเลลึกได้แล้วตอนนี้อยากสุ่มให้ได้กระบอง เอส เอส อาร์ จะได้ปลุกตื่น ยู อาร์ นะครับพี่จัมเปอร์ดวงดีขนาดนี้เพราะว่าสนับสนุนให้เงินช่องพี่นี่แหละ ผมชอบดูคลิปพี่กี้มากครับอุ้ยขอบคุณกำลังใจน้องชายโนไอดีเมโนอ่านถูกป่าวะ มีตั๋วอาวุธสี่สิบเก้าใบทันทะเลลึกไหมครับน่าจะทันตอน return อะ ร้อยห้าสิบใบพี่แนะนำวิธีหาเลเวลขึ้นเยอะหน่อยครับในหนึ่งวันนะครับทำวิธีทำเลเวลขึ้นเยอะวิธีคืออะไรทำ quest แค่นั้น พี่พิมพ์ผมไว้ในคลิปวันที่สามว่าผมพลังแซงพี่วันนี้พี่แซงผมแล้วครับ พี่มันตึงอะน้องนะพี่ครับราชาห้าดาวม่วงมีอาวุธสามดาวพาร์ทสองต่อยทีหมื่นล้านมีโล่ม่วงด้วยเหมือนดาร์กชาย SSR บวกเออทั้งนั้นไม่ต้องมีคอหรอก ใช้ราชาทะเลตัวเดียวแบกทีม หกสามห้าทันทะเลลึกไหมครับทันอยู่นะครับเพราะว่ามันมีย้อนหลังไอ้หนึ่งร้อยตัวดำ พี่เข้าแคนพี่หรือเปล่าครับออกคุกมาเพื่อเจอพี่สองรอบแล้วเขาแค้นเหรอมันรักพี่ผู้เลี้ย หลังไปเจอผม ผมไม่รับเวลครับเวลสามสิบแปดไม่รีบเวลใช่ไหมไม่รีบเวลอ่าของดำครบผมตัวเราเข้ามีหกสิบเจ็ดตั๋วต้องมาก่อนครับเวลาที่หลังก็ได้ครับยังไงก็ทันอยู่แล้วผมไม่รีบครับเล่นเรื่อยๆครับผมตอนนี้เล่นทันไหมครับต้องซื้อ ไอ ดี เท่านั้นน่ะ ทำภูริห้าดาวตบ ยู อาร์ ได้ทุกตัวหรือพี่จะลองทำนะถ้าไม่ได้นี่เกมมันซื้อ ไอ ดี พี่ด้วยนะเจ็ด ช้าไปหนึ่งวันเวลตามไม่ทันจริงพี่ถูกเกมนี้เป็นเกมที่ต้องเล่นทุกวันอย่างน้อยเข้าห้องน้ำหรือว่าก่อนนอนต้องเข้ามาเล่นให้ได้นะ กีกี้จะบิดไหมนะบิดทำไมวะตัวละครโหดขนาดนี้ตบยับยับขนาดเล่นเป็นสายฟรีอะ ตบเลเวลสี่สิบหกยับอะคลิปเนี้ย พี่อย่าลืมถ้ามีโบรอส SSR บวกแล้วกว่าพี่จะสุ่มได้คนอื่นก็ SSR บวกเหมือนกันนะครับตัวไหนหรอ ตัวไหนหรอคนอื่นมีอะเขามีลูกแก้วหรอ รอตบพี่กี้ครับตอนนี้ยังไม่ไหว <laughs> สะใจว่า love love พี่ชาย ผมได้ทัดร่างสองกับลูกแก้วแฟดนะแฟดนี่รอยาวกว่าพี่อีกฮะให้ตายก็ไม่ได้หรอกเนี่ยสวัสดีครับตูนสวัสดีตูนสมาชิกช่องด้วยครับผมเวลสี่สิบวันที่หกครับผมรอเวลสี่สิบห้าเพราะมันปลดล็อกหมัดไซตามะได้ครับท้าสู้ราชาฟาร์มทีละด่านผมขี้เกียจนะอ๋อรอของใช่ไหม บอสกี้ครับจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ return มาวันไหนครับประมาณวันที่สิบห้าเมษายนช่วงสงกรานต์ ผมก็เกลือจัดครับสุ่มก็ไม่ได้ฟาร์มก็ออกแต่ป้องกันนะต้องดวงดีๆแบบพี่น้องชาย รู้สึกเขียวเลยคืออะไร พี่ครับรับเพื่อนผมหน่อยครับชื่อว่าเบียร์ดิวะโอเคแล้วเพื่อนว่างแล้วรับนะพี่ครับผมสุ่มได้กาโร่พี่ครับผมไม่มีทัตสึมากิเลยเอาพลังทั้งหมดไปอัดจีนอสแทนผมมีสิทธิ์ที่พลังจะใกล้ๆคนอื่นไหมครับยากยากมากเพราะว่าทัศเนี่ยเป็นตัวที่อัพได้เยอะเพราะว่าเรารับอัพจีนอสตัวเดียวใช่ไหมตัวอื่นมันอัพอะไรมันมันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันไม่มี feeling ในการอัพอ่ะน้องรอตัว ยู อาร์ แล้วกันเราค่อยสู้ วันนี้เลเวลสามสิบเจ็ดเองครับทันไหมครับทำไมช้าจัง พี่ได้ภูริซ้ำผมได้กาโร่ซ้ำเอาแบ่งเอามาแลกกันไหมเราอะ ผมสุ่มได้ร้อยห้าสิบใบได้สิบสามตัว SSR โอ้โหดวงแกเนาะเล่นแต่เกม ภูริห้าดาวเลยนะครับ เจ เอ็กซ์ วี แซด ขอบคุณครับชายคนนี้เขาโคตรดวงดีของม่วงผมไม่ได้ของม่วงดีๆเลยได้แต่ของม่วงความไวอะครับโจมตีอะน้องไม่รู้จะแก้ยังไงดีผมรอเซิร์ฟหกสามห้าครับเอานักบิด เรลลี่บอกคนแรกนะครับกิกกี้ไม่สนใจไปทำสายฟรีเซิร์ฟจีนเหรอไม่เล่นเซิร์ฟอื่นน่ะ อามาเรียเทพซ่าตัวจริงตัวปลอมวะ ใครจะเข้ากิวทักหาเป็ดไม่ใช่แชทหาผมอ่ะตัวจริงนี่หว่า เซิร์ฟหกสามสี่ผมลงกระป๋องม่วงไป หนึ่งพันสองร้อย ผมได้ของม่วงมาสองชิ้นโอ้โห ไม่เกลือจังอะมาตัวที่สองมาดีฮาฟูรับแอดก่อนแอะหรือว่ากลัวผมเหรอถ้ากลัวก็บอกได้พี่ชื่อนักบิดขั้น ยู อาร์ ซีโร่โดนพี่ตบเป็นขนมกรุบกรอบแก อภิรักษ์บอกเซิร์ฟนี้ผมเกลือมากแต่พี่เฉิดฉาย เดี๋ยวนะดวงดีเกินไปของม่วงแบบนี้เออพี่เพิ่งเคยเซิร์ฟนี้ครั้งแรกนะวันแรกของม่วงเต็มตัว พี่ครับหกคืออะไรเนี่ย วันนี้สุ่มได้สามทองพี่อาจจะไม่เชื่อแต่ผมพูดจริงได้มิถุนายนแล้วก็ จี สี่ พร้อมกาโร่ ของม่วงพี่ลงแบบทีมหรือว่าลงแบบเดี่ยวครับลงแบบทีมแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ออกแต่ตัวเกย์กำกล้าม <laughs> จงรักภักดีเหลือเกินกี้เกได้ภูริซ้ำผมได้กาโร่ซ้ำ ของม่วง หนึ่งพัน ได้ของม่วงไม่ถึงสิบชิ้นเกลือจัดวันนี้ได้อะไรบ้างมาอัปเดตบอกต่อ ผมว่าผมไม่ทันบอมแน่ครับอัดตั๋วไปสามสิบหกใบแล้วไม่มีเพชรซื้อดำซื้อแต่แดงอืม พี่ยังกลัวไม่ทันเลยตอนนี้อยู่อีกสองวันน่ะ ผมโดนแบนละทั้งที่ไม่ได้รีเกมมาตั้งแต่แรกเพราะแบบนี้แกละถึงไม่อยากเล่นเกมนี้เออโดนแบนมั่ว ลองเปลี่ยน ไอ พี เน็ตดูนะครับ เฟย่าเปลไฟมันดีครับสุ่มได้ในตู้ตั๋วม่วงดีไหมครับไม่แรงเลยครับมันคือคือมันกระสอบอะนะเป็นสัญลักษณ์ของกระสอบทรายชัดๆนะเฟย่าเนี่ย วันนี้ได้ SSR ไข่แฝดตัวแรกใน ได้ด้วงตัวสองได้ภูริแบบนี้ก็บิดหมดบล็อกทอกหมดไป <laughs> สุ่มใบดำเล่นสองใบได้ลูกแก้วซอมบี้แล้วไงต่อครับหินมีป่ะ ยุง ยู อาร์ มากลางเดือนนี้ใช่ไหมครับพอดีผมขาดหินปีศาจหนึ่งอันจะโก ยู อาร์ ได้ของหนึ่งอันถูกต้อง ตอนนี้ผมมีตั๋วดำหนึ่งร้อยสิบสามใบแล้วเตรียมเอาอีกาสไน จัดไปดิ จบสามสิบเก้าตอนนี้มันช้าหรือไม่ครับช้าหน่อยๆนะวันนี้จบสี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเอาประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะวันนี้ เลทตัวแดงที่มาทันทัดสองคือตัวอะไรครับคือไอเนี่ยอะตอมิกคิดสั้น ทุกวันนี้ได้ทัดทัดมาลงคลิปบ่อยเกิน ก็ลงเป็นสายฟรีแต่ละวันอยู่แล้วมันต้องอัปเดตว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างพี่ครับผมจะเอาเด็กรีเทิร์นหรือว่าเอาราชาทะเลดีครับพี่แนะนำว่าราชาทะเลนะเพราะพี่ก็เอา เป็ดแดงไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันที่สี่ทันปู่บอมไหมครับนั่นน่ะดีทันไหม พี่ครับเวลาฟาร์มของม่วงกดคูณสามดิใหม่ครับให้พี่คูณปกติปกติดีกว่าเพราะมันใช้กระป๋องม่วงน้อยกว่าจะได้ลงรอบได้เยอะกว่าพี่กี้ผมลงป่องม่วงไปพันห้าได้ของม่วงสามชิ้น แนะนำให้เก็บตัวดำดีกว่าครับ เชื่อผมอย่าเพิ่งรีบ double พลัง ไม่ต้องสู้เขาเร็วก็ได้ผมตีสิบพรุ่งนี้ ได้ลูกแก้วนกสุ่มตัวม่วงไปสี่สิบแล้วครับ การันตีเอาตัวอะไรดีครับ มีทัดอยู่แล้ว อีกาสนายลูกแก้ว จะสู้ภูริสี่ตัวผมได้เปล่า ขอให้ได้สักห้าตัวนะครับ โอ้โห แกเอาไปเถอะ แกเอาตัวที่ห้าไปเถอะ เพชรมีแค่ห้าร้อยจะได้บอมไหมพี่ สุ่มไปแล้วร้อยยี่สิบครั้ง ไม่ทันนะเนี่ย ไม่น้อยจังวะ ปัญญาสุ่มน้อยจัด ผมเริ่มไม่สนุกตั้งแต่พี่ได้ทัดแล้วนะ ไก่แจ้กระสอบทรายแกนะ ได้แปดสิบใบดำแล้วดีนะ ทันบอมด้วย เพราะสุ่มใบแดงไปสองร้อยสิบใบ สายเติมเหรอ สายฟรีพี่ไม่ทันดำว่ะ พี่ต้องเลือกแดงเพื่อเอาปู่บอมมาเล่นก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเล่นน่ะ สภาพทีม อ๋อ บอกข่าวร้ายนะ วันนี้ไม่ไลฟ์นะครับ ไลฟ์วันพรุ่งนี้เด้อ